EP แรกปฐมฤกษ์สู่คณะพยาบาลศาสตร์ Nurse Soulciety
ก็ขอให้เข้ามาเยี่ยมชมในเพจของ Nurse Soulciety นะครับซึ่งท่านจะได้รับสาระความรู้ต่างๆมากมาย
สวัสดีค่ะ พี่อ้อ พี่เนิร์ส Nurse Soulciety นะคะ พี่อ้อนะคะจะพาทุกท่านไปชมน้องๆ ซ้อมรับปริญญาที่คณะพยาบาลศาสตร์
2 ปีแล้วค่ะ ที่ไม่ได้มีการรับพระราชทานปริญญาบัตร เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ยาวนานทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างหยุดชะงักลงค่ะ ทางคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพาได้ให้เกียรติทีมงาน Nurse Soulciety ค่ะ ไปเยี่ยมชมแล้วก็ดูน้องซ้อมรับปริญญากันนะคะ เป็นการซ้อมรับแบบ New Normal ค่ะ ตามติดชีวิตเนิร์ดๆวันนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ ตึกที่น้องๆซ้อมรับปริญญา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ตามมาค่ะ พอดีเดินมาเจอน้องๆพอดีเลยสี่ท่านน่ารักมาก ชื่ออะไรคะ
ชื่อปอแป๊บค่ะ
ไม่มีดำน้ำ
ชื่อฟิล์มค่ะ
น้องฟิล์ม
ชื่อเฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์น
ชื่อต้าค่ะ
น้องกล้า
ต้าค่ะ
กล้า
ต้าเต่าไม่ถูก
วันนี้น้องๆมาทำอะไรกันคะอัน
ก็มาบริการพวกพี่ๆที่มาซ้อมรับปริญญาค่ะค่ะ ก็ยินดีกับพี่ๆด้วยค่ะ แล้วก็ขอให้พี่ๆจบไปเป็นพยาบาลที่ดีของประเทศไทยค่ะ
ยินดีกับพวกพี่ๆด้วยนะคะ ขอให้เรียนจบไปก็ประสบความสำเร็จค่ะ
ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเงียบๆนะคะ
ธรพรพานสวัสดิ์พิมนภาเพชรสิริสุชาดายุงสิริการ
ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเขียนเลยค่ะ ชื่อสกุลชื่อสกุลมือไม้
วันนี้เราก็มาแอบเจอน้องๆอีกสองท่านนะคะชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อปุยฝ้ายค่ะ ปานค่ะ วันนี้พี่ปีสี่มาช่วยอาจารย์จัดงานรับปริญญาค่ะ ช่วยซ้อมให้กับรุ่นพี่ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ยินดีกับพี่ๆค่ะ ที่ประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้ว
สำหรับพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นพี่หนก
ส้มโอค่ะ
น้องอิ๋วค่ะ คุณอิ๋ว
ชื่อปานค่ะ
คุณปาน
ยินดีกับน้องๆนะคะ ทุกคนเลยกว่าจะมาถึงวันนี้เนาะก็ต้องใช้ทั้งความอดทนขยันนะคะ แล้วก็หวังว่าจะไปเป็นพยาบาลชุมชนที่ดีทุกๆคนนะคะค่ะ ก็ยินดีด้วยค่ะ
ก็เรามาเจอพี่แดงนะคะ รุ่นพี่คนสวยมารับปริญญาปโทนะคะ
ทำงานอยู่ที่วิทยาลัยพยาบาลกองทัพบกค่ะ จบปริญญาโทสาขาการผดุงครรภ์ค่ะ จากม.บูรพาค่ะ วันนี้ก็สนุกดีนะคะ เป็นบรรยากาศที่เรารอคอยกันมาประมาณ 2-3 ปีได้นะคะ เนื่องจากเราติดสถานการณ์โควิด เชื่อว่าพยาบาลทุกสาขานะคะ ที่เราได้ทำงานนะคะ หรือได้เรียนต่อกันมานะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อย เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของโรงพยาบาลสนามนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะคะ กับพยาบาลวิชาชีพทุกคนค่ะ
สวัสดีนะครับ แฟนเพจของชาว Nurse Soulciety ทุกคนนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ คณะพยาบาลศาสตร์ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิตนะครับ ที่สำเร็จการศึกษาจากคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา สำหรับนักเรียนที่มีความสนใจนะครับ ที่จะเข้ามาเรียนนะครับ ก็ขอให้ลองมาศึกษานะครับ แล้วก็เข้ามาศึกษาในคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพานะครับ ท่านก็จะได้เข้ามาเรียนในคณะพยาบาลศาสตร์ ที่เป็นสถาบันหลักในภาคตะวันออก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขต EEC นะครับ ท่านจะเรียนอย่างมีความสุขกับบรรยากาศที่แวดล้อมไปด้วยสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้นะคะก็พี่เนิร์ดขอลาไปก่อนสำหรับ EP หน้านะคะ เราจะพาไปตามติดชีวิตใคร ให้ติดตามดูกันอีกทีนึงนะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Nurse Soulciety Nurse Soulciety
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่เพจ Nurse Soulciety ด้วยนะคะ